สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันศุกร์ที่ 8 กรกฎาคม 2022 กัน สำหรับยูโรนะครับ สถานการณ์ยังไม่ดีขึ้น เพราะว่าตลาดนั้นลงไปทำ new low อีกนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกเอาไว้สำหรับยูโรนั้น Daily Weekly Monthly เป็น One Time Framing Down ทั้งหมด และตลาดนั้นลงมาต่ำสุดในรอบ 10 ปีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Support Zone ด้านล่างๆ เราจะเชื่อถือมากไม่ได้ เพราะเลเวลเหล่านั้นมาจาก price action เมื่อ 10 ปีที่แล้วนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย ในภาพรวมยูโรยังคง weakness อยู่ ตราบใดที่ราคานั้นยังไม่สามารถ break high ของเมื่อวานนี้ได้ ก็คือยังไม่สามารถจบ one time framing down ได้ การ short ถือว่าปลอดภัยที่สุดณตอนนี้นะครับ แล้วพอราคานั้น expand range ลงสู่ด้านล่าง เราก็สามารถทำกำไรได้นะครับในระยะสั้น แต่การเทรด long side สวนขึ้นมาไม่แนะนำอย่างยิ่งนะครับ เพราะอย่างที่บอกแล้ว สถานการณ์แบบนี้การเดาว่าจุดต่ำสุดอยู่ที่ไหนเป็นเรื่องที่มีความเสี่ยงมากนะครับตราบใดที่ one time framing down on daily ยังไม่จบ การเทรด long side ถือว่ามีความเสี่ยงมากสำหรับยูโรสำหรับ pound dollar นะครับ ปรากฏว่า one time framing down ใน daily จบลงแล้วเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ตลาดนั้น break out ขึ้นมาเหนือ high ของวันก่อนหน้าได้ ซึ่งเป็นปฏิกิริยาที่มาจากการลาออกของนายกรัฐมนตรีอังกฤษนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย เรากลับมาเป็น balance และสำหรับ Daily แต่ขอให้จำไว้นะครับ price action ที่เกิดจากข่าว เราเชื่อมันมากไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาพรวม weekly monthly เป็น one time framing down อยู่ เพราะฉะนั้นการ buy เมื่อวานนี้ที่ราคานั้นเบรกขึ้นมาเหนือ high ของวันก่อนหน้านั้น จะพิสูจน์ว่าเป็น stronger buyer buy หรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับ level นี้ initial support นะครับ เป็นเบื้องต้น ถ้าเมื่อไหร่ราคาเริ่มเบรกแล้ว hold ใต้ initial support 19894 ถึง 19974 ถือว่า buyer ที่ buy ออกมาจากเมื่อวานนี้ขึ้นมาด้านบนนั้นเป็น weak buyer นะครับ ซึ่งถ้าหากว่า strong seller เห็นแบบนั้น อาจจะเริ่มกลับเข้ามา short อีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น short term inflection point สำหรับวันนี้ของ pound dollar คือ initial support ตราบใดที่ยัง hold อยู่เหนือ initial support ราคาอาจจะ expand range ขึ้นไปสู่ upside ได้อีก แต่ต้องไม่ลืม weekly เป็น one time framing down เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งราคาสูงขึ้นไปสูงมากเท่าไหร่ โอกาสที่ seller จะกลับเข้ามา active ก็มีมากขึ้นเท่านั้นสำหรับ pound dollar ทองคำนะครับ สถานการณ์คล้ายๆกับยูโรยัง weakness อยู่ค่อนข้างมาก แล้วถึงราคานั้นจะลงมาสู่ larger time frame support นะครับ ลงมาใกล้กับ larger time frame support แล้วก็ตาม แต่เราก็ยังไม่เห็น buyer กลับเข้ามา active นะครับ เพราะ buyer มีกำลังเท่านี้ เอาราคานั้น back up กลับขึ้นมาได้เท่านี้ จากนั้นก็ balancing อยู่ในกรอบแคบๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ปฏิกิริยาแบบนี้นะครับ เราสามารถบอกได้ว่านี่คือ weak buyer แต่การที่ตลาดนั้นลงมาต่ำมากพอแล้วใกล้กับ larger time frame support seller new seller ก็ลำบากเช่นเดียวกันในการ short นะครับ เพราะถ้าเขา short เขาอาจจะเข้าสู่สถานการณ์ของ trap seller ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับคงต้องดู area 2 area ด้วยกันก็คือที่ initial support 1732.44 ถึง 1734.31 และ initial resistance 1746.67 ถึง 1749.13 ปฏิกิริยาตอนที่ราคา test ทั้ง 2 โซนนี้ออกมาเป็นยังไง มันจะช่วย set intraday bias ให้เรานะครับ ถ้าราคานั้นเบรกลงไว้ใต้ initial support ระวังนิดนึง เพราะมันใกล้กับ larger time frame support buyer สามารถกลับเข้ามา active ได้ ไม่จำเป็นต้องลงไปถึง support zone 1723.92 ด้วยซ้ำนะครับ แต่ถ้าหากว่าราคานั้นสามารถเบรกขึ้นมาเหนือ initial resistance zone ได้ นี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ stronger buyer กลับเข้ามา active แล้วจากนั้นเนี่ยตลาดก็อาจจะ expand range ขึ้นสู่ upside ได้นะครับ ซึ่งยังไงก็แล้วแต่ เนื่องจากว่า weekly เป็น one time framing down monthly เป็น one time framing down การที่ตลาดนั้น pull back up กลับขึ้นด้านบน ยิ่งสูงขึ้นเท่าไหร่ โอกาสที่ seller จะกลับเข้ามา active ก็มีมากขึ้นเท่านั้นสำหรับทองคำสำหรับ Bitcoin สถานการณ์ดีขึ้นมามากพอสมควรใน short term นะครับ เพราะการที่ราคานั้นสามารถเบรกแล้วโฮอยู่เหนือโซนนี้ 20361 ถึง 20773 ได้ เป็นสัญญาณที่ดีสำหรับ buyer ใน short term นะครับ แต่ก็อย่างที่เห็นใน weekly time frame ตลาดติดอยู่ใน balancing มา 24 วัน แล้วตอนนี้ราคาขึ้นมาใกล้กับ balance high มากพอสมควร เพราะฉะนั้น area แถวนี้นะครับ อย่างที่คุ้นเคยกัน ถ้ามันเบรกไม่ได้ มันจะกลายเป็น good trade location ของ seller ที่จะกลับเข้ามา short นะครับ เพราะฉะนั้นคำถามคือราคาจะขึ้นไปถึงหรือไม่นะครับ แล้วถ้าขึ้นไปถึงเราจะเจอ seller กลับเข้ามา active หรือไม่ ถ้าราคาขึ้นไปไม่ถึง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเบรกกลับลงมาอยู่ใต้ 21530 ถึง 1866 เท่ากับว่า buyer ที่ buy เมื่อวานนี้ทั้งหมดเป็น weak buyer นะครับ ราคาอาจจะ reverse back กลับลงมาด้านล่างได้ เพราะฉะนั้นเรายังอยู่ใน balancing phase อยู่ ตราบใดที่ยังติดอยู่ใน balancing นี้ ขอบบน ขอบล่างของ balancing คือ good trade location สำหรับ Bitcoin โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้นะครับ คือ Market Analysis ประจำวันนี้ อย่างไรก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ